สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อ ใครกันที่กำลังจะติดต่อหรือทักคุณมานะคะ ใครกันที่กำลังจะติดต่อหรือทักคุณมา ให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานค่ะ หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์คุณไม่มากก็น้อยไปฟังกันเลยค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ใครที่เลือกกองนี้มาดูกันสิว่าจะมีใครติดต่อหรือทักคุณมาไหมนะคะ คือถ้าไม่มีนี่คือจบคลิปได้เลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าจะมีใครติดต่อหรือทักคุณมาไหมนะคะ มีนะ โอ้ย ได้ดูต่อ แต่อาจจะไม่ใช่การติดต่อที่ เอื้อประโยชน์ให้กับเราเท่าไหร่นะคะ ถ้าถามว่าจะมีใครติดต่อหรือทักคุณมาไหม ต้องตอบว่ามีค่ะ แต่จะติดต่อมาในเชิงของการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการมาพูดในสิ่งที่เขาคิดอย่างเดียวก็ได้นะคะ เป็นการเหมือนแบบว่ามาเพื่อวางอำนาจ สร้างอำนาจบางอย่าง มีอิทธิพลบางอย่างของเขา อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของการงานหรือการมาเจรจาเพื่อให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทิศทางไพ่ดูแบบนี้แล้วไม่น่าจะใช่ ความรู้สึกหรือของความรักเลยนะคะ ใครกันคะที่จะติดต่อคุณมา เขาคือใครคนลักษณะไหนหรือเรื่องราวที่เขาจะติดต่อคุณมาคือเรื่องอะไร มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรืออาจจะมาเคลียร์ปัญหาที่เคยผิดใจผิดหวังซึ่งกันและกันได้ บางคนอาจจะได้รับการติดต่อจากญาติสนิทมิตรสหายนะคะ หรืออาจจะมาพูดคุยในเรื่องของการ เอาใจใส่ฉันหน่อยซิเธอ มัน ก็อสซิบได้เลยนะเนี่ย เอ่อ เมาท์มอยเบาๆก็ได้อีกเช่นกันนะคะ เอ่อ การติดต่อนี้นะคะ อาจจะมาชวนคุณไปเที่ยวก็ได้นะ หรือว่าชวนคุณไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้ มีเกณฑ์ในการติดต่อมาแล้วต้องเสียเงินหรือว่าใช้เงินได้ด้วยนะคะ อาจจะมาชวน อย่างที่บอกไปพอเสียเงินหรือใช้เงินคือเรื่องอะไร เช่นชวนไปเที่ยว อาจจะไม่ได้มาในเชิงของการยืมเงินอย่างชัดเจนขนาดนั้นละกันนะ ก่อนที่เขาจะติดต่อมาค่ะ เป็นอย่างไรคะ ไม่เป็นอย่างไร ดูจากพลังงานของไพ่นะคะ ก่อนที่เขาจะติดต่อมา คุณก็ เฉยๆ คุณไม่คิดด้วยซ้ำนะคะว่าว่าคนคนนี้จะเป็นจะติดต่อคุณมา เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวที่จะทำให้คุณกับเขาต้องมาคุยกันได้ หรือว่าจะต้องมาสื่อสารซึ่งกันและกันได้ ก็อย่างที่บอกไปว่าพอมันเป็นไพ่ The Tower เนาะ อารมณ์เหมือนกับว่าคนที่เขาติดต่อมามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกตกใจตื่นตระหนก หรือว่าอาจจะติดต่อมาในเรื่องที่คุณไม่คาดคิด ไม่คาดฝันได้ ก่อนที่เขาจะติดต่อมาค่ะ ตัวคุณก็ทำอะไรในสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเอง ไม่ได้มีอะไรที่แบบ ไม่ได้รอคอยว่าเฮ้ยคนคนนั้นคนคนนี้จะต้องติดต่อฉันมา ใครอยากคุยก็คุย ใครไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยนั่นเองนะคะ แต่มองว่านะ คือแนวโน้มจากไพ่อะสัญชาตญาณลึกๆของคุณเอง The High Priestess เนาะ สัญชาตญาณลึกๆของคุณเองอะรู้เลยว่ามันจะต้องมีเรื่องหรือมีเหตุ แล้วสักระยะหนึ่งคนคนนี้จะติดต่อคุณมา อันนี้คือก่อนเขาติดต่อมานะคะ หลังจากที่เขาติดต่อมาล่ะคะ จะเป็นอย่างไรหลังจากที่เขาติดต่อมาอึดอัดมากขึ้นเลยค่ะ รู้สึกเลยว่าบางสิ่งบางอย่างของคุณนั้นมันอาจจะไม่ได้ smooth as silk เหมือนเดิมแล้ว คุณค่อนข้างหวาดระแวงกับการติดต่อของคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ สามดาบขึ้นมารู้สึกอึดอัดใจ หวาดระแวง รู้สึกว่า เฮ้ยมันมันไม่ใช่อ่ะ ทำไมต้องมาคุยกับเรานะตอนนี้ด้วย อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณต้องจัดการหรือแก้ปัญหา ซึ่งสุดท้ายแล้วคุณมองว่าจะช่วยเหลือกันใช่ป่ะ จะช่วยเหลือกันจะพยายามไปด้วยกันในสิ่งสิ่งนี้ที่เขาติดต่อมามันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของคุณโดยตรงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องสู้ด้วยตัวของคุณเอง นั่นแหละ การติดต่อสื่อสารมาก่อนและหลังก็เลยคิดว่าคุณอาจจะต้องจัดการด้วยตัวเองค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งติดต่อคุณมาหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้ก็พูดได้เลยนะคะ จัดการเองเลย ไม่ต้องไปรออะไรนะอาจจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณหน่อย แต่ว่าก็ทำไปเถิดนะคะ บทสรุปของการติดต่อนี้ค่ะ ดูจากไพ่บทสรุปนะคะ คือต้องพูดว่ามันอาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องราวที่ไม่ใช่ของคุณหรือของเขาอะแต่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มีบุคคลที่สามนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำเพื่ออะไรบางอย่าง แต่คุณสามารถแก้ปัญหาได้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเป็นไพ่ควีนถือดาบ ฉันจัดการได้อย่างชัดเจน อาจจะมีการขุ่นข้องหมองใจหรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างอยู่ด้วยกัน เช่นรู้สึกแย่กับคนคนนี้ หรือรู้สึกอึดอัดกับปัญหาปัญหานี้ รู้สึกไม่ค่อยอยากคุย ไม่ค่อยอยากแสดงออกอะไรเลย หรือว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ด้วยไพ่บทสรุปเป็นไพ่ The Judgment ก็ต้องพูดว่ามันสามารถที่จะทำให้คุณปลดล็อกเรื่องบางอย่าง เช่นคุณจะรู้ว่าอ๋อคนนี้นิสัยแบบนี้นี่เอง มันจะไม่คาราคาซังกับเรื่องราวบางอย่างที่มันอึดอัดคาใจระหว่างคุณกับเขาแล้วนะ ขอย้อนอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ อะไรของเอมมี่ก่อนนะ คือเมื่อกี้พอดีแบบพอเปิดมาเป็นควีนดาบกับสองดาบใช่ปะก็เลยอยากรู้นิดนึงค่ะว่า แล้วเขาจะติดต่อคุณมาหรือทักมาหาคุณทำไมนะคะ ทำไมเขาถึงเลือกที่จะติดต่อหรือทักคุณมาเป็นเพราะเหตุใด เขารู้ว่าคุณจัดการได้ นี่พูดเลย เขาเห็นในความเก่งของคุณค่ะ เขาเห็นในการปรับตัวเข้ากับหลาย ๆ เรื่องราวของคุณได้ดี การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของคุณนั้นเก่งมาก ๆ คุณมีจุดยืนในตัวเอง มีอำนาจ มีความมั่นคงในตัวเอง คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพียบพร้อม ข้อมูลคุณครบ ความรู้คุณได้แบบเนี้ย เก็ตไหม แล้วเขารู้เลยค่ะว่าถ้าเขาติดต่อคุณมา เขาจะเหมือนกับว่าสมมุติถ้ามันเป็นปัญหา เขาจะรู้เลยว่าคุณอาจจะรับปัญหานั้นว่าเป็นปัญหาของคุณทันที โถ อืม เราคิดว่านะมันต้องมีผลประโยชน์จริงๆเลยเรื่องเนี้ย คนที่เขาติดต่อคุณมา และแน่นอนค่ะ มันจะเป็นผลประโยชน์ที่อาจจะเป็นรูปแบบของเรื่องราวที่จับต้องได้ในเวลาเดียวกันด้วย จับต้องได้เช่นอะไร ก็ระวังนิดนึง คือไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ดีหรือดีอะไรขนาดนั้นนะ แต่ด้วยอิทธิพลไพ่ค่ะ คือมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณหรือเรื่องของเขา แต่ทำเพื่อตอบสนองอะไรบางอย่างก็ได้ แกนไหมมันเป็นอิทธิพลแฝงเร้นแบบนั้นที่เห็น ที่เห็นแล้วก็สื่อสารออกมา ควรทำยังไงกับการติดต่อของเขาดีนะคะ create หวัง อ่า companionship นะ เออ ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็อาจจะบอกว่าลองทำอะไรในมุมมองที่แปลกใหม่ดูบ้างนะคะ แล้วก็คิดว่าปัญหาหลายๆอย่างมันน่าจะได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีนะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการเป็นเพื่อนนะ การมีมิตรภาพระหว่างกันในที่ทำงานหรือบนโลกใบนี้ก็ได้ ก็คิดว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ก็ลองลองคิดให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานในชีวิต ก็อาจจะสามารถทำให้การติดต่อสื่อสารของคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกแบบยิ้มได้ในอนาคตก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของเรื่องราวอื่นๆ เช่นถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเอมี่ถ้าเรารู้สึกว่ามันจะเป็นอิทธิพลของความรักได้ไหม ก็ต้องระวังความรักที่มาพร้อมกับผลประโยชน์ด้วยนะคะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่เห็นพบเห็นอะไรในเรื่องง่ายๆอ่ะ คือง่ายๆในที่นี้เช่นอะไร creativity อ่ะ มันมองอะไรเป็นเรื่องสนุกไปหมดเลย ก็ก็ต้องระวังคนที่เหมือนกับว่าจะรักสนุกไม่ผูกพัน The Tower นะ อย่าลืม The Tower นะคะ พอให้ The Tower คืออาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการอยากผูกมัดผูกพันอะไรขนาดนั้น ก็ต้องระมัดระวังการถูกหลอกลวงได้ ถ้าเกิดว่าคนที่ติดต่อคุณมาเขาอาจจะมาอาจจะหวังผลอะไรบางอย่าง นั่นเองนะคะ เอาใจช่วยสำหรับเพื่อนๆกองนี้ ถ้ามีใครติดต่อหรือทักคุณมา แล้วเขาเป็นใครก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ กองที่สองนะคะ ใครเลือกกองนี้มาดูกันสักหน่อยสิว่า ใครกันนะ ใครกันที่กำลังจะทักทายหรือติดต่อคุณมา ก่อนหนึ่งต้องดูก่อนเลยนะคะ ว่ามีไหม กับคนที่เลือกกองนี้จะมีใครทักทายและติดต่อคุณมาไหมคะ หนึ่งถ้วยมีแน่นอนนะคะ มีแต่คุณดูไม่ได้สนใจด้วยซ้ำอ่ะ ติดต่อมาทำไม อะไรแบบเนี้ย <laughs> เสียงสูงเพื่ออะไรก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมคนใกล้ชิดของคุณเองนั่นแหละนะ อาจจะโทรมาเพื่อระบายบ่นนะคะ หรือมาพูดเรื่องเดิมๆอีกแล้วว่าเป็นเรื่อง gossip ธรรมดาเมาท์มอยอะไรแบบนี้ได้มีโอกาสค่ะที่จะมีใครติดต่อคุณมา เขาคือใครคะเมื่อกี้บอกแล้ว The World นะ พลังงานภาพรวมคือเพื่อน สังคมคนรอบข้างของคุณนั่นเอง ติดต่อมาทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ แอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เช่นกัน เขาคือใครคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยมีปัญหากับคุณ อยากที่จะเข้ามาเคลียร์ใจบางอย่าง อิทธิพลนะ คือคนคนนี้มีในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกอย่างชัดเจนนะคะ โอเค อ่าระวังนิดอ่าต้องพูดว่ามีแนวโน้มแล้วกันนะคะ ที่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งมา เพื่อมาชวนคุณไปลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะ หรือว่ามาขายฝันนะ เธอพอมีเวลาว่างสัก ห้าถึงสิบ นาทีไหมนะคะ ถ้ามีก็ฟังคลิปนี้ให้จบ <laughs> บ้าจริง เอมมี่จะติดต่อคุณไปทำไมใช่ป่ะ เออ อันนี้พูดก่อนนะ ใครนะคะ คือคนที่เคยเขาเรียกว่า เหมือนมาขายฝันได้นะ สามคทาทำอะไรเขามาชวนคุณลงทุนก็ได้นะคะ มาคุยกัน discuss ในเรื่องของความแบบความจริงจังจริงๆอ่ะ แล้วอาจจะมาเพื่อปลดล็อกหรือแก้ปัญหาบางอย่างให้กับคุณได้ด้วย หลายคนอาจจะบอกว่าพอดูแบบนี้แล้วมีโอกาสที่ จะเป็นคนในอดีตไหมนะคะ มีโอกาสที่จะเป็น แฟนเก่าอะไรหรือคนเก่าๆไหมเอ่ย แอบดูจากไพ่หน่อย ไม่แล้วนะคะ คือถ้าดูจากไพ่แบบนี้ ถ้าแฟนเก่าหรือคนเก่าๆกลับมา คือคุณดูไม่เอาแล้วจริงๆนะเนี่ย เออ คุณดูแบบพอเถอะหยุดก่อน ถ้าแฟนเก่าคุณจะติดต่อมาหรือคนเก่าๆจะติดต่อมา มันอาจจะมาในรูปแบบของการแบบ เอ่อ sudden meet คือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็เจอ เช่นคุณไปเที่ยว แล้วก็เจอเขาแบบนี้ มัน มันไม่เชิงว่าจะต้องเป็นการติดต่อมาเพื่ออะไรบางอย่างนั่นเอง มองว่ายังไม่น่าใช่แฟนเก่าหรือคนรักเก่าดังนั้น ถ้าเกิดใครรออยู่ ต้องบอกตามตรงนะคะ ว่าไพ่ไม่เด่นชัดว่าคนเก่าจะติดต่อมาค่ะ มองว่าเป็นเพื่อนนะคะ เขาติดต่อคุณมาทำไมคะ คนคนนี้เขาจะติดต่อหรือทักหาคุณมาทำไมคะ เขาต้องการ ผลประโยชน์ ความเก่ง ความเฉลียว ความฉลาดของคุณ เขาต้องการให้คุณไปจัดการหรือไปดูแลเรื่องราวบางอย่างให้เขานั่นเอง รวมถึงในอีกแง่หนึ่งคืออาจจะมีเพื่อนบางคนค่ะ ต้องการให้คุณให้อภัยหรือไปไกล่เกลี่ยปัญหาบางอย่างระหว่างกันและกันให้กับเขาหรือใครสักคนหนึ่งได้ The Devil คืออะไร เรามองว่านะ มีทิศทางสูงมากเลยค่ะ ที่คนคนนี้เคยปฏิเสธอะไรบางอย่างกับคุณ เออ แต่ว่าตอนนี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเพื่อที่จะบอกว่าเธอ เธอพูดถูก ฉันพลาดไปแล้ว เก็ตไหม มา clarify ในสิ่งเก่าๆ ที่เคยเจอหรือเคยประสบพบเห็นนั่นเอง ดังนั้นค่ะ กองนี้เราพูดก่อนนะว่า ก็ต้องระวังว่านะ อาจจะมีแนวโน้มแล้วกันเนาะ The Devil The Magician ห้าดาบ อาจจะเกิดขึ้น คือติดต่อมาเพื่อบอกข่าวคราวในเรื่องราวบางอย่าง ที่อาจจะไม่ใช่ คืออาจจะมาเพื่อ อาจจะบอกในเรื่องที่ไม่ดี หรือบอกเรื่องที่ดีก็ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับในสิ่งที่เขาพูดมา โอเคป่ะ เออ <laughs> แหมด้วยความหมายไพ่นะ มันก็อาจจะเซนซิทีฟเบาๆนะคะ เอมี่ก็พูดเป็น อบอกเพื่อนๆแบบนี้แล้วกันว่า สิ่งที่เขาติดต่อมาคือเขาต้องการที่จะมาเคลียร์หรือต้องการที่จะมาเพื่อให้มันจบหรือเพื่อให้ไม่ต้องค้างคาใจกันอีกต่อไปนั่นเองนะคะ ระวังอีกนิดนึงแล้วกันนะว่า มีโอกาสที่พอเขาติดต่อคุณมาแล้วจะทำให้สถานการณ์ของเขากับของคุณมันแตกต่างไป ดังนั้นเราขอดูต่อเลยค่ะว่าก่อนที่เขาจะติดต่อมาเป็นอย่างไรบ้างคะก่อนที่เขาจะติดต่อมา คุณก็มีความสุขอยู่ในโลกของคุณเอง แฮปปี้ดีดา ฉันอยากทำอะไร ฉันก็ทำ ฉันไม่อยากทำอะไร ฉันก็ไม่ทำ มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ รู้สึกมีความสุข มีมโนภาพที่ชัดเจนแจ่มใส แต่ก็ยังคงทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ เป็นเพราะ The Hangman คุณไม่ได้รีบร้อนหรือว่าไม่ได้อยากที่จะกระตกกระตากในเรื่องราวบางอย่างอะไรมากมาย เนาะ แต่พอหลังจากที่เขาติดต่อคุณมาค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง สามดาบนะ มีเรื่องอึดอัดใจขึ้นมาทันทีเลย อืม คืออาจจะมีความสับสนกังวลใจนะคะ หรืออาจจะรู้สึกไม่ดีได้อ่ะ อืม แล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ ที่อาจจะทำใจแล้วก็เพื่อที่จะยอมรับกับสถานการณ์บางอย่างที่คนคนนี้ได้บอกคุณมานั่นเอง อิทธิพลของไพ่นะคะ ก็ต้องพูดว่า มีโอกาสแล้วกันเนาะที่หลังจากที่เขาติดต่อมาค่ะ คุณอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเร็วขึ้น อาจจะทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์หลายๆอย่างของคุณจะเป็นไปอย่างช้าลงนะคะ เช่นนะ การเดินทางเลื่อนออกไปนะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับรู้ถึงความสูญเสียเพราะอะไรบางอย่างนะคะ ก็เป็นข่าวคราวที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดีมากนะ แต่ก็ จะไม่พูดว่าก็ไม่แย่นะคะ แต่คืออาจจะทำให้ แต่ว่าคุณเหมือน handle จัดการกับมันได้นั่นเอง อือหือ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับรู้อะค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคนกองนี้บ้าง หนึ่งเหรียญ ไพ่พระค่ะ เอ่อ แล้วก็หนึ่งดาบเนาะ ก็ต้องยอมรับเข้าใจนะคะ ยอมรับและเข้าใจคือสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำ แล้วก็ปล่อยวางให้ได้ แล้วคุณก็จะได้รับพลังงานที่เป็นบวกนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง รอบตัวเกิดขึ้นกับคุณเองก็ได้ ไพ่ The Fool คือการออกเดินทาง การทำนู่นทำนี่มากขึ้น ทิศทางไพ่ก็เลยต้องพูดว่ามันก็มีโอกาสแล้วกันนะคะ ที่คุณอาจจะต้อง <laughs> ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตบางอย่างนะ The Judgment คือการปลดปล่อยตัวเองใช่ป่ะ แสดงว่าเหตุการณ์นี้หรือว่าการติดต่อของเขาคนนี้นะ จะทำให้คุณได้ปลดปล่อยตัวเองในเรื่องราวบางอย่างได้ หรือการได้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่หรือมุมมองใหม่ๆ การพูดของเขาค่ะอาจจะทำให้คุณอาจจะเคยรู้สึกแย่กับใครสักคนหนึ่งก็กลายเป็นว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกอโหสิให้เขาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ที่อยากจะบอกคุณค่ะ Journey Safety และ Wisdom นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าจดจำบางอย่างที่เป็นแนวทางในการผจญภัยหรือการเดินทางนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าสิ่งที่คุณรู้มันอาจจะไม่ได้สร้างอันตรายหรือสร้างบาดแผลอะไรให้กับคุณ แต่อาจจะเป็นในแง่ของการเข้าใจหรือหรือต้องยอมรับอะไรบางอย่างรอบข้างให้มากขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าในแง่ของความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่หลายๆคนคาดหวังว่าคนคนนี้จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แฟนเก่าหรือคนเก่าๆที่เคยมีอิทธิพลก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นการติดต่อกลับมาเพื่อบอกในเรื่องราวของสิ่งที่อาจจะไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับเราอย่างชัดเจน แต่อาจจะบอกว่าพอมันเป็นไพ่ safety ด้วยเนาะ ก็ต้องพูดว่ามันอาจจะเป็นการคาดความหวังที่บอกว่าณเวลาเช่นนะ ณเวลานี้จริงๆยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใคร แต่ว่าก็เธอก็คืออีกหนึ่งในตัวเลือกของฉัน หรือว่าเธอก็จะเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน นั่นแหละนี่คือการติดต่อกลับมาของเขา คืออยากให้คุณมีความสุขกับปัจจุบันนั่นเองนะคะ อาจจะมีแนวโน้มแห่งการต้องสู้รบปรบมือในแง่ของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะเป็นความรักที่อาจจะค่อนข้างฉับฉวยมากๆเลย ดังนั้นถ้าเกิดในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณมี ใครสักคนหนึ่งที่ติดต่อมาแล้วมาพูดในเชิงของความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องระวังว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นระยะสั้นเนาะไม่ได้อยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะ นี่คือภาพรวมที่ไพ่อยากจะสื่อสารหรือว่าอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ว่าใครกำลังจะติดต่อคุณมาก็ หวังว่าไม่ เอมมี่จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ติดต่อมาก็อยากให้คุณ ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกัน เพราะนี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ใครกำลังจะติดต่อหรือทัก คุณมากันนะ แอบดูก่อนเลยนะคะ ว่าจะมีใครติดต่อหรือทักคุณมาไหม ก็มีอีกแล้วนะคะ มีทุกกองเลย ใช่สิ จะไม่มีใครทักมาได้ไงใช่ปะเออ เรานี่นะ เพื่อนเยอะกันขนาดนี้จะไม่มีได้ไงนะคะ มีไหมมีแน่นอนค่ะ มีคนติดต่อคุณมา แต่ว่าจะไม่ได้มาในเรื่องของเอ่อในเชิงของความรู้สึกขนาดนั้นนะคะ อาจจะมาพูดอะไรบางอย่างที่เป็นการให้ข่าวคราวแล้วก็ข้อมูลของคุณละกันเนาะ บางคนอาจจะได้รับการติดต่อมาในเรื่องของการงานด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่บริษัทหรือว่างานเนื้องานที่เราสนใจเท่าไหร่ด้วย เขาติดต่อคุณมาทำไมคะ แหม สามดาบนะคะ กองนี้เป็นไปได้ที่จะมีคนในอดีตติดต่อคุณกลับมาได้ด้วยนะคะ แฟนเก่าเพื่อนเก่า คนคุยเก่าๆ เขาติดต่อคุณมาทำไม อยากถามความคิดเห็น อยากรู้ความคิดเห็นของคุณ ติดต่อมาสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณ เหมือนมาปรึกษาปัญหากับคุณเลยอะ่ะ เขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะติดต่อคุณมาทำไม แต่แค่รู้ว่าถ้าติดต่อคุณมาแล้วคุณจะให้ คำตอบหรือให้คำพูดหรือให้คำแนะนำบางอย่างกับกับเขาได้นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ที่ไพ่บอกเอมมี่มาเนาะ ทีนี้ค่ะทิศทางไพ่พอมันเป็นไพ่สามดาบก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของการอ่า เขาเรียกว่ามันมันต้องเป็นเชิงไม่ดีอยู่แล้วอะเช่นนะอาจจะใจร้อนหรืออาจจะมีความรู้สึกที่มา ติดต่อแล้วทำให้เรารู้สึกแย่ เออใช้คำนี้ ติดต่อแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ เก็ตไหมหรือว่าอะไรนะคะ มัน มันต้องใช้คำว่า มาบอกเพื่อให้ เราพอเรารู้สึกแย่เราก็เลยเลือกที่จะเฟดตัวเองออกมาจากสถานการณ์บางอย่าง ประมาณนี้เช่นนะสมมติคุณอาจจะแอบชอบเอ่อใครสักคนหนึ่งอยู่ใช่ป่ะแล้วคนคนนี้ก็เลยติดต่อคุณมาแล้วก็มาพูดเรื่องของคนคนนั้นทำให้คุณเลือกที่จะอยากเฟดออกมาจากคนคนนั้น เนี่ยแหละ ที่อยากจะบอก <laughs> คือไพ่มันคือสามดาวแล้วมันเป็น The Day และ The Moon ใช่ไหมมันเป็นการออกมาหรือว่าการเดินจากมาแบบว่าเออด้วยความสับสนกังวลใจของตัวคุณเองนะคะด้วยทิศทางไพ่มันก็เลยอาจจะไม่ได้ดู happy หรือดูมีความสุขหรือดูเอื้อเอื้อประโยชน์ให้กับตัวคุณมากเท่าไหร่ด้วยนะ ทีนี้ค่ะสี่ถ้วยที่ขึ้นมาก็ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นความเครียดความกังวลใจเป็นเพราะว่าคนคนนี้อาจจะมาพูดแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมได้มันค่อนข้างอึดอัดค่ะหรือว่าอาจจะเบื่อหน่ายหรืออาจจะรู้สึกแบบว่าไม่ได้ happy ไม่ได้ดีดามากนัก ทิศทางเราต้องพูดเลยนะคะเมามอย นะเอาเรื่องของคนนั้นเอาเรื่องของคนนี้มาบอกกันจนทำให้คุณรู้สึกเบื่อไม่อยากคุยขี้เกียจคุยแล้วกับเรื่องพวกนี้มันอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องในอดีตก็ได้ มาพูดเรื่องคนคนหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นเชิงของการเมามอยนั่นแหละนะคะ แต่น่าจะเป็นเรื่องเครียดแล้วก็เรื่องของการที่แบบไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วก็มันหาคำทางออกไม่ได้ด้วยอ่ะเป็นเรื่องที่คุยไปได้เรื่อยๆมากกว่า สถานการณ์ค่ะขอแอบดูหน่อยว่าก่อนที่เขาจะติดต่อมา คุณเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> จริงๆคุณก็เป็นคนชอบอ่าพูดชอบคุยอยู่แล้วนะด้วยความที่มันเป็นไพ่ The Magician สิบดาบ The Empress จริงๆคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบการเจรจาอยากรู้เรื่องคนอื่นน่ะแต่รู้ไว้เฉยๆรู้ไว้เอาเป็นข้อมูลนะคะ ซี เอ็น เอ็น ของกลุ่ม ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะติดต่อมาก็ต้องพูดว่าคุณก็รู้สึกแบบเออเซ็งๆนะไม่รู้จะทำอะไรดีฉันว่างๆฉันก็ชิวๆของฉันไป อาจจะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องได้คุยกับคนคนนี้ด้วยซ้ำนะคะแต่หลังจากที่คนคนนี้ติดต่อคุณมาค่ะคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อยากรู้เรื่อง นั้นๆเพิ่มเลยอะ แต่รู้สึกเสียความรู้สึกได้ด้วยนะเอ่อเสียความรู้สึกหรือรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกับใครบางคนหรือสถานการณ์บางอย่างได้ด้วยนะคะคุณอาจจะได้รับรู้เรื่องราวหรือเหตุการณ์บางอย่างแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ เอ่อแย่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่จุดที่ฉันจะต้องมารับรู้เลยทำไมฉันต้องมารู้เรื่องแบบนี้ด้วย ดูแล้วแบบเป็นการติดต่อมาที่คุณไม่ได้เอื้อประโยชน์มันเด่นในเรื่องของคนรักเก่าไหมคะแอบถามไพ่หน่อย ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าคนรักเก่าของคุณติดต่อมาหรือแฟนเก่าของคุณคนคุยเก่าของคุณติดต่อมาจะมีภาระหน้าที่มาให้คุณช่วยค่ะ เช่นเธอเออเธอช่วยกดไลค์รูปเราหน่อยสิเรากำลังจะไปส่งประกวดอะไรแบบเนี้ยเก็ตไหมคือไม่ได้ติดต่อมาเพื่อไถ่ถามว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างหรือจะติดต่อมาเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กันขนาดนั้นนะคะไม่เด่น แล้วคุณจะรู้สึกอย่างไรคะ กับเหตุการณ์ที่เขาติดต่อมา ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครหรือเหตุการณ์อะไรนะ คุณจะรู้สึกอะไรหลังจากได้รับรู้หรือว่าได้เห็นอะไรบางอย่าง คุณรู้สึกปลงชีวิตค่ะ คืออันนี้เราต้องพูดก่อนว่าจริงๆ ถ้าดูแบบนี้นะ จริงๆ ชีวิตคุณมีอะไรให้ทำเยอะนะคะ แต่ว่าการติดต่อของคนคนนี้ก็อาจจะทำเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำให้คุณเสียเวลาได้ เออ ใช้คำนี้นะ ถ้าดูจากทิศทางไพ่อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ มีโอกาสที่อาจจะมีคนที่กำลังอยากเปลี่ยนงาน หรืออยากลาออกจากงานอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นเพื่อนในที่ทำงานเนาะ อาจจะติดต่อคุณมาเพื่อถามความคิดเห็นคุณก็ได้เช่นกัน เลยทำให้ก็ระวังว่าไปรับพลังงานพวกนั้นมาที่ที่คุณละกันนะคะ เลยทำให้คุณอยากเปลี่ยนไปด้วยอะไรแบบนี้ ระวังให้ดีไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคนที่เลือกกองนี้บ้างคะ ไม่แตะเยอะนะ เพราะว่าเรามองว่าพอเป็นไพ่ The Magician คุณน่าจะมีความคิดหรือว่าไอเดียหรือว่ามีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว น่าจะจัดการสภาวะการบางอย่างได้เนื่องจากว่าเป็นสิบดาบ The Empress คือสามารถยอมรับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หรือไม่ว่าเขาจะมาพูดเรื่องราวอะไรของคุณขึ้นนะคะ คุณสามารถอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง หรือท่ามกลางสงคราม ท่ามกลางอุปสรรคแล้วก็ปัญหาได้อย่างดีทีเดียว เพราะเป็น The Empress อะพยายามมองโลกในแง่บวกด้วยตัวของคุณเองด้วย ถ้าถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะก็พยายามที่อะไรที่เรารู้เยอะเกินไปบางทีก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกนะ คือไพ่ก็อยากจะเตือนคุณนิดนึงค่ะว่าบางครั้งเอ่อบางเรื่องคุณยังไม่รู้เลยก็อย่าไปทำว่าอย่าทำตัวว่ารู้นะคะ บางทีคุณอาจจะได้รับรู้เรื่องราวของเพื่อนหรือคนรอบข้างเยอะก็ต้องระมัดระวังว่ามันไม่ได้มีใครหวังดีกับเราหมดนะ The world the world the world ขึ้นมาพร้อมกับสามถ้วยก็ต้องมีระวังอิทธิพลของการที่มีคนอาจจะไปคือคุณอาจจะติดต่อหรือว่าคุณอาจจะคุยกับเขาในเรื่องงาน บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเนี่ยพวกเธอขี้เมาเก็ตไหมคือเพราะว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะภายนอกกับความเป็นคุณจริงๆอ่ะบางทีมันค่อนข้างตรงกันข้ามกัน คือคุณเป็นคนเขาเรียกว่าเอมี่มองว่าคุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้าง friendly ค่อนข้างดูแบบเป็นมิตรกับคนทั่วไปได้ง่าย แต่จริงๆแล้วคือคุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างเข้าถึงยาก และสิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยมีใครรู้นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเออคนภายนอกมองว่าเราเป็นคนดุใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วพอได้เข้ามาคุยแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ในความเป็นคุณก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ เราอย่าไปรับความไม่สบายใจหรือว่าความเป็นเขาอะที่เข้ามาติดต่อคุณอะกลับมาละกัน ซึ่งมองว่าคุณนะคะจะมีคนเข้ามาขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอะไรด้วยไพ่ The World The High Priestess สามถ้วย คุณเป็นเหมือนกับ พลังงานบวกให้กับคนอื่นๆ แม้ว่าจริงๆตัวคุณจะเครียดอะไรก็ตามแต่ <laughs> คำแนะนำจากไพ่ค่ะ อืม นี่คืองานของคุณเลยนะเนี่ย Rebirth โอ้โห จริงๆนะคุณเป็นพลังงานที่ให้ release your potential ด้วยนะคะเอ่อให้พลังงานบวกกับใครหลายๆคนได้ดีจริงๆนะเธอเธอเป็นคนในแง่บวกใช่ไหมลองมาพิมพ์คอมเมนต์บอกเอมมี่หน่อยสินะคะใช่หรือไม่ ซึ่งเอมมี่มองว่าใช่นะ คุณสามารถที่จะเหมือนสร้างความ แตกต่างนะคะแล้วก็เติมเต็มให้กับคนทั่วไป ด้วยสไตล์ความเป็นคุณ ระวังแค่อย่างเดียวว่าตัวคุณเองอ่ะอย่าไปดึงพลังงาน ที่ไม่ใช่คุณอ่ะมาอยู่กับคุณโอเคปะ กลัวว่าคุณจะเลิกรักตัวเองหรือแบบว่าไม่ได้สนใจความเป็นตัวเองมากนั่นเองนะคะหลายๆครั้งอันนี้ต้องพูดก่อนว่าถ้าในเชิงของการคนที่ติดต่อคุณมาเป็นพลังงานในแง่ของความรู้สึกความรักหรือมี emotional ให้กับตัวคุณเองก็ต้องระวังว่าเขาจะทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวคุณเอง และอาจจะทำให้คุณคาดหวังหรือทำให้คุณจดจำในเรื่องราวบางอย่างมากเกินไปหรือมาสร้างพันธะผูกพันอะไรบางอย่างกับคุณจนทำให้คุณอาจจะไม่ได้สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ต่อไป ก็ระมัดระวังคำพูดนะคะหรือว่าการสื่อสารบางอย่างหรือการ action บางอย่างของคุณที่อาจจะทำให้เขาไปเป็นเอาไปเป็นข้ออ้างหรือเอาไปเป็นแบบสิ่งที่ไม่ได้นำพาให้กับคุณได้เออดังนั้นคำพูดหรือการกระทำบางอย่างการตัดสินใจบางอย่างของคุณณตอนที่เขาติดต่อมาในช่วงเวลานี้นะคะอาจจะมีอิทธิพลกับคุณในระยะเวลาที่ยาวนานดังนั้นก็ดูดีๆนะคะเลือกคำที่เหมาะสมเลือกเหตุการณ์ที่เหมาะสมนะระวังการแบบว่าผิดพลาดเพราะตัวเองอาจจะมองโลกในแง่ดีมากเกินไปเลยทำให้คุณต้องสูญเสียความเป็นตัวเองในอนาคตนั่นเองนะคะเอาใจช่วยสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ด้วยนะคะอย่างที่บอกว่านี่คือการทำนายภาพกว้างนะดังนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในทุกๆการรับชมและรับฟังนั่นเองจ้า และนี่นะคะก็คือการดูดวงแบบภาพรวมนะคะไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่สิและนี่นะคะก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รู้ว่าคุณเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะฝ่ายหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram Emmieshoro ด้วยหากใครอยากให้ทำคลิปหัวข้ออะไรก็มาคอมเมนต์ทิ้งท้ายกันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย